ไปกลับบ้านครับ โอ้ยดูทางเขา ทางอย่างว่าเนาะ บ้านเรา เลาะป่าแล้วครับ ทางไปนาก็อย่างนี้เด้ หน้าฝนก็แฉะหน่อยเนาะเพื่อนนะ ดู ไปชนภัยไปเลยครับ <laughs> เย้ ผมไม่กล้ามาใส่เบ็ด <laughs> แถวนี้ ไม่กล้ามาใส่เบ็ดเลย แต่ไม่น่ามีปลานะ อันนี้ก็เป็นทางที่เขาเจ้าของนาเขาทำมาเองนะเนี่ย เขาทำต่อมา6 โมงกว่าแล้วมั้งครับ อันนี้ใส่แบบสายคาดอกมานะเนี่ย ก็จะสั่นๆนะโยกตามรถ6 โมงแล้วครับมืดแล้ว พรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูไม่ต้องไปดูมันดอกยามมันดอกยามมันเลยใส่กุ้ง ไม่ได้กินอีกมั้งได้นี้ก็ได้นิดเดียว วันนั้นก็ได้นิดหนึ่งก็ก้อยกินไปก็แซ่บอยู่ นี่ครับวิถีบ้านเรา หน้าฝนผมก็ทำคลิปแนวนี้แหละมีอะไรผมก็ทำไปตามจังหวะชีวิตนะเนี่ยเลี้ยงวัวพอถึงเลี้ยงวัวผมก็เลี้ยงถึงเวลาทำนาผมก็ทำนา ถึงเวลาทำมาหากินผมก็ทำมาหากินผมไปตามนั้นแหละนะ ก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงชอบแบบนี้แหละ ชอบบรรยากาศชอบ คิดถึงบ้านเนาะสมัยก่อนเราไปอยู่ ทำงานเราก็เห็นเขาทำอย่างนี้คิดถึงบ้าน เว้ย แม่งบ้านเรามีความสุข ก็เลย ทำแบบอย่างนี้แหละทำแบบที่ตัวเองชอบนะมันก็เลยไม่ฝืนอ่ะมันก็เลยไม่ต้องไปคิดอะไรนะคอนเทนต์อะไรเลยนะ มันทำเลยนะมันมีความสุขที่จะทำนะมันพอใจจะทำมันก็ไม่ต้องไปคิดถึงคอนเทนต์มันก็ไม่ต้องคิดถึงยอดวิวยอดอะไรหรอกไม่ต้องไป อะไรนะ ตัดต่ออะไรมันมากมายหรอกเอาแบบธรรมดาธรรมดาเรียวๆแหละ เนาะ ต่ออย่างนี้แหละแสดงตัวตนเราไปเราก็เป็นคนแบบนี้นี่ นะ นี่ฮะ เมื่อวานผมก็ใส่เบ็ดอยู่ข้างหน้านี่โอ้ยเกือบ เมื่อวานผมใส่เบ็ดอยู่ข้างหน้านี่แหละไม่ติดไม่เข้าเลยปลา แต่ว่าเมื่อวานฝนตกไงก็เลย กู้เบ็ดกลับเลย วันนี้ไม่ตกมั้ง เพื่อนฝากบรรยากาศครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไป ดูไม่จบกันละมั้ง <laughs> โอ เคครับผม